วิธีทำชามะขามป้อมนะคะ ขั้นตอนง่ายๆ 3 ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนที่ 1 ก็คือนำไปล้างน้ำให้สะอาดนะคะ โดยอย่างน้อยจะต้องล้าง 3-5 รอบนะคะ มะขามป้อมของเราจึงจะสะอาดนะคะ ขั้นตอนที่ 2 ก็คือให้หั่นเป็นชิ้นนะคะ โดยแยกเป็นเนื้อแกนกับแยกเป็นเนื้อล้วนนะคะ แล้วขั้นตอนที่ 3 นะคะ ให้นำไปตากแห้งนะคะ ใช้เวลาในการตากนะคะ ประมาณ 5-7 วันนะคะ ถ้าเป็นฤดูหนาวฤดูร้อนเนี่ย ก็จะใช้เวลาไม่เกิน 7 วันนะคะ ชามะขามป้อมของเราก็จะแห้งสนิทแล้วก็แห้งดี แล้วก็สามารถเก็บไว้ได้นานนะคะ อย่างน้อยก็ประมาณ 1 ปี แต่บางทีอาจจะเก็บไว้ได้ถึง 2 ปีนะคะ จากนั้นเราก็สามารถมาชงกินเป็นชาได้เลยนะคะ หรือจะอมเป็นยา แก้หวัด แก้ไข้ แก้ไอ แก้เจ็บคอได้นะคะ เป็นสมุนไพรธรรมชาติที่เราทำเอง ปลอดภัย แล้วก็ช่วยล้างสารพิษในร่างกายของเรา ทำให้เรามีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ที่สำคัญเนี่ย ชามะขามป้อมนะคะ มีวิตามินซีสูงมากกว่าส้มนะคะ 20 เท่านะคะ และที่สำคัญนะคะ มีส่วนช่วยในการต่อต้านสารอนุมูลอิสระนะคะ จะช่วยให้ผิวเราขาวใสนะคะ ลองไปทำดูนะคะ ขอบคุณค่ะ